มีคนบอกว่าใช้ครีมติดฟันปลอม POLIDENT ตัวใหม่นวัตกรรมใหม่แล้วหลุดเล็กอะแนะนำนิดนึงนี่สมมุติเราเป็นฟันปลอมแบบนี้ใช่ไหมคะปกติอะเราจะเนี่ยยังไม่ทันอะไรไม่ล้างปากเราก็ทาครีมแบบปาดเยอะๆแล้วก็ยัดเข้าไป สักพักเราไม่ได้กดแล้วมันก็หลุดวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะคะเวลาเราก่อนใช้นะถ้าฟันปลอมอะทำความสะอาดเหงือกอะไรให้เรียบร้อยหรือจะแปรงฟันให้เรียบร้อยเช็ดให้มันหมาดก่อนนะแล้วตรงนี้ต้องสะอาดด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะเราก็ ทาครีมติดฟันปลอมลงไปนะคะรอบๆเป็นจุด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 นะคะประมาณ 5-6 จุดอย่าปาดอย่างนี้ไม่งั้นนะมันจะเกิดอาการเหนียวปากแล้วครีมมันจะล้นจากปากออกมามันจะทำให้ไม่สบายปากด้วยอ่ะพอเสร็จพอเราป้ายครีมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ยัดเข้าไปกดค้าง 3-5 นาทีก่อนใช้งานจริงอันนี้มันนวัตกรรมของ POLIDENT นวัตกรรมใหม่ติดแน่นทนนาน 12 ชั่วโมง อันนี้เป็นตะกร้าแท้ด้วยนะตรงนี้เลย ราคากำลัง flash sale อยู่นะคะแล้วสามารถบล็อกเศษอาหารที่จะติดใต้ฐานฟันปลอมได้ถึง 5 เท่าไม่มีกลิ่นไม่มีรสด้วยนะคะคือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการแบบไหน ใครสนใจนะเล็กแนะนำเลยตัวนี้ขนาด40 กรัมนะราคาไม่แพงด้วยปกติเกือบ300ตอนนี้ไม่ถึง25มีทอนอะเล็กแปะพิกัดตรงนี้ให้แล้วราคาดีจริงๆค่ะ